กูไม่รู้คำถามคาใจและคำถามจากโซเชียลไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเว็บบอร์ดถามกันเข้ามาเยอะมากพี่ครับชุดน้ำ1ตอน2ตอนหรือ3ตอนดีกว่ากันบอกตรงนี้เลย ยิ่งตอนเยอะยิ่งเย็นนะครับแต่มันจะแพงไงดังนั้นเนี่ยกูไม่รู้ในวันนี้ก็เลยจะมาคลายสงสัยกันว่าไอ้3ตัวเนี้ย1ตอน2ตอนหรือ3ตอนแบบไหนจะเหมาะกับคุณมากกว่ากันแบบไหนจะเย็นถึงใจมากกว่ากันแล้ว1ตอนสามารถใช้กับ CPU แรงๆได้หรือไม่ตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนและนี่คือรายการกูไม่รู้ครับสำหรับกูไม่รู้ในวันนี้เนี่ยจะมาคลายความสงสัยกันในเรื่องของชุดระบายความร้อนด้วยน้ำชุดน้ำระบบปิดหรือ Water Cooling AIO นะครับแล้วแต่คนจะเรียกกันแต่ผมขอนิยามว่ามันคือชุดน้ำปิดก็แล้วกันนะครับเรียกกันแบบคุ้นๆเข้าปากกันนิดนึงชุดน้ำปิดนะครับซึ่งท้าความกันนิดนึงก็แล้วกันนะครับชุดระบายความร้อนแบ่งหลักๆในเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยได้อยู่2รูปแบบก็คือระบบลมและระบบน้ำระบบลมก็เป็นพวก tower อะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบวางนาบลงไปหรือเป็น tower เด้งขึ้นมานะครับแบบนั้นก็จะใช้ในเรื่องของตัวครีบฟินกับตัวพัดลมและหน้าสัมผัสในการระบายความร้อนนะครับแต่อีกแบบหนึ่งก็คือระบบน้ำก็แยกย่อยไปได้2รูปแบบ1ก็คือระบบน้ำเปิดที่ต้อง manual ประกอบเองดัดท่อเองเติมน้ำเองอะไรเองและอีกหนึ่งแบบที่วันนี้เราจะมาพูดถึงกันก็คือชุดน้ำระบบปิดนะครับซึ่งเป็นการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับน้ำจะอยู่ข้างในนี้ นะครับแล้วก็ใช้การไหลเวียนของน้ำนะครับกับหน้าสัมผัสเนี่ยคอยระบายความร้อนให้กับตัว CPU มีพัดลมเป่าไล่ความร้อนอะไรต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งตามนิยามของเขาแล้วเนี่ยยิ่งชุดน้ำตัวไหนที่มีตอนเยอะตอนเยอะก็คือ1ตอนจะเป็น1ส่วนแบบนี้นะครับ2ตอนและ3ตอนบางทีก็มี4ตอน5ตอน6ตอนไปถึง8ตอนเลยนะครับยิ่งตอนเยอะก็ยิ่งเย็นนะครับแต่ด้วยความที่มีตอนเยอะเนี่ยมันก็ต้องดูยาวนิดนึงไม่ใช่ซีรีส์นะครับด้วยความที่มีตอนเยอะเนี่ยมันก็จะมีราคาที่สูงขึ้นในวันนี้ADBIGก็จะมาคลายความสงสัยกันว่าเฮ้ย1ตอน2ตอน3ตอนเนี่ยมันจะแตกต่างในเรื่องของการระบายความร้อนมากแค่ไหนแล้วมันจะคุ้มค่าเงินที่เสียไปหรือเปล่า1ตอนจะใช้กับ CPU แรงๆได้หรือเปล่าเนี่ยแหละฮะวันนี้เราเตรียมมาไว้ให้ดูกันแล้วนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของผลทดสอบเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ3ตัวที่วางเป็นภูเขาตั้งอยู่ตรงนี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับวันนี้บิ๊กยกมา3ตัวซึ่งเป็น3ตัวที่เป็นรุ่นใหม่นะครับจากยี่ห้อเดียวกันในซีรีส์เดียวกันเพื่อความยุติธรรมที่สุดบอกก่อนนะครับนี่คือ ชุดน้ำของ Corsair รุ่นล่าสุดที่เป็นชุดระบายความร้อนแบบใหม่ในราคาที่ประหยัดนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ นั่นก็คือตัว H Series ในรูปแบบของ RGB นะครับ ด้านบนสุดคือ H55 RGB ราคา 2,490 บาท เป็นชุดระบายความร้อน 120 มิลลิเมตร 1 ตอน เป็นชุดน้ำระบบปิด 1 ตอนนะครับ ตัวกลางครับ H100 RGB ครับ เป็นชุดน้ำระบบปิดในรูปแบบ 2 ตอนนะครับ ขนาดของเขาก็คือ 240 มิลลิเมตร และด้านล่างสุดนะครับคือ H150 RGB นะครับ เป็นชุดน้ำแบบ 3 ตอน ซึ่งทั้ง 3 ตัวจะใช้เทคโนโลยีการระบายความร้อนในรูปแบบเดียวกัน แตกต่างกันที่ตัวหม้อน้ำขนาดจะไม่เท่ากันนะครับ ใช้พัดลมที่ใส่มาให้เนี่ยผมเรียงกันแบบนี้เนี่ยทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับ เป็น SP120 Elite RGB นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของไอ้เจ้าชุดน้ำตัวนี้นอกจากที่มันจะเย็นแล้ว ราคามันยังถูกนะครับ ราคาไล่เรียงกันตั้งแต่ 2,490 3,490 ไปจนถึงตัวนี้ก็คือ 4,490 เพิ่มตอนมา 1 ตอน ราคาต่างกัน 1,000 บาทนะครับ เรื่องของวัสดุนะฮะ โดยทั่วไปก็เป็นตัวหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ สายเป็นสายยางถัก ตัวบล็อกนะครับก็จะเป็นบล็อกแบบ RGB ซึ่งจะเป็น ARGB เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ RGB แบบที่เราสามารถปรับใน iCUE ได้ตัวนี้จะปรับไม่ได้นะครับ จะเป็นหัวต่อ 5 โวลต์ RGB ซึ่งตรงนี้ต้องรองรับกับเมนบอร์ดที่เป็น 5 โวลต์ ARGB ด้วยเช่นกันนะครับ ถึงจะใช้งานในรูปแบบของ RGB ได้ ถ้าไม่มีตัว 5 โวลต์ ARGB เนี่ยต้องซื้อตัว controller แยกมานะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องซื้อ controller ของ Corsair มาแล้วไปปรับใน iCUE เองก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะนี่คือตัวชุดน้ำคุณเห็นในเรื่องของคุณสมบัติไปแล้วนะครับ 1 ตอน 2 ตอน 3 ตอนอ่ะอันนี้คือคุณสมบัติของมัน แต่ทำไมมันถึงมีการระบายความร้อนที่แตกต่างกันล่ะในเมื่อหลักการของมันก็เหมือนกัน ก็คือมีน้ำอยู่ข้างใน มีน้ำอยู่ข้างใน แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างใน หนึ่งสิ่งที่คุณเห็นได้เลยคือในเรื่องของขนาดนะครับ ด้วยความที่มันมีพื้นที่มากขึ้น เห็นไหมฮะ 2,000 3,000 4,000 มีพื้นที่มากขึ้นนะครับ อันนี้ประมาณสัก 120คูณ120 อันนี้ 240คูณ120 และ 360คูณ120 นะ อันนี้คือคร่าวๆ ตัวเลขคร่าวๆ วัดตามขนาดพัดลมนะครับ พื้นที่ของมันเยอะขึ้น ดังนั้นน้ำหล่อเย็นข้างในก็มีเยอะขึ้น รวมไปถึงพื้นที่ในการกระจายความร้อนจากตัวหม้อน้ำนะครับ ที่เป็นแผงรังผึ้งเหมือนหม้อน้ำรถยนต์ก็เยอะขึ้น ดังนั้นนี่แหละครับเป็นที่มาของ ในเรื่องของการระบายความร้อนที่แตกต่างกัน แต่มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราตามไปดูผลทดสอบกัน วันนี้เตรียม CPU โหดเอาไว้ตามไปดูกันนะครับ ได้เห็นประสิทธิภาพการทดสอบกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับกับตัว Ryzen 9 5950X อย่างที่บอกครับวันนี้ ADBIG เตรียมในเรื่องของ CPU ที่แรงจริงๆ เท่าที่จะหาได้ที่อยู่กับตัวนะฮะถามว่าถ้าคุณใช้กับตัว 1 ตอนของ Corsair ตัวนี้ H55 RGB ใช้ได้ไหม 5950X ใช้ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโหลดหนักนะครับโหลดไปในรูปแบบของ 100% Render หรือแม้แต่ตัดต่อหรือทำงานที่กินทรัพยากร CPU แบบ 100% ตัว performance นะครับของ CPU จะเริ่ม drop ถ้าใช้ CPU ที่เป็นตัว High End ผมแนะนำว่าให้ใช้ 2 ตอนขึ้นไป 240 มิลลิเมตรเอาอยู่นะครับ แต่ถ้าจะให้เย็นถึงใจ 3 ตอนยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ อย่างพวกเคส ITX บางเคสจะใส่ได้แค่ตอนเดียวก็คือ 120มิลลิเมตรใช่ไหมครับ ถ้ากรณีที่คุณใช้ตัว Ryzen 9 ตัวแรงๆหน่อย มีเทคนิคในเรื่องของการ undervolt คือลดค่าไฟลงนะครับ ลดโวลต์ลง แล้วก็ลด clock ลงตัวนี้ก็จะใช้งานได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมก็เน้นย้ำแหละว่าให้ใช้ 2 ตอนขึ้นไปดีที่สุด เราจะได้ไม่ต้องไปปรับแต่งให้มันยุ่งยาก แต่ถ้าเกิดคุณใช้ CPU ในระดับกลาง ยกตัวอย่างเช่น Ryzen 5 หรือ Ryzen 7 นะครับ i5 Core i7 นะครับ เจ้าตัว 1 ตอนก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าอยากจะปรับแต่งความแรง Overclock 2 ตอนไปก็ดี 3 ตอนก็ยิ่งเย็น ยิ่งเย็น ยิ่งดีนะครับ คุณจะเห็นว่าถ้าชุดระบายความร้อนคุมความร้อนได้อยู่เนี่ย เรื่องของ clock อะไรต่างๆ มันจะนิ่งกว่าใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะคือข้อแตกต่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของคุณเอง ขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณเอง ว่าคุณมีงบประมาณให้กับมันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ 2,000 ตัวนี้ 3,000 ตัวนี้หรือ 4,000 ตัวนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ล้วนๆเลยอ่ะซึ่งนี่ก็คือในเรื่องของกูไม่รู้เอามาพิสูจน์กันแล้วนะฮะ ได้เห็นความแตกต่างกันไปแล้วนะครับ ได้เห็นข้อสรุปและความเห็นของ ADBIG กันไปแล้ว เลือกใช้ให้เหมาะสมกับ CPU ของเราเองก็แล้วกัน ทั้งนี้นะครับ ชุดน้ำชุดระบายความร้อนต่างๆก็เป็นเพียงแค่หนึ่งปัจจัยสำคัญปัจจัยอื่นๆก็มีผลยกตัวอย่างเช่นเคสของเพื่อนๆเองต้องดูทิศทางลมต้องดูการจัดวางของชุดน้ำด้วยรวมไปถึงเรื่องของระบบของเพื่อนๆต้องมีพื้นที่มากพอในการระบายความร้อนนะครับถึงจะใช้ชุดระบายความร้อนโดยเฉพาะชุดระบายความร้อนด้วยน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างบางกรณีเนี่ยนะครับบางเคสใส่ทิศทางลมเพี้ยนๆมาเช่นทุกด้านหันพัดลมเข้าหมดเลยมันเป่าความร้อนอมอยู่ด้านในมันระบายออกไปไม่ได้ก็อาจจะมีปัญหาได้ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องของ system ของเราให้เหมาะสมกันด้วยวันนี้ก็มาลองทำให้ดูกันแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับใน episode หน้าของกูไม่รู้อยากรับชมในรูปแบบไหนอย่างไรพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันใหม่ได้ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ